เอาเลยสู้มันเลยสู้มันเลย
สู้มันเลยสู้มันเลย
ยิงเอาพันร่าง
จะไล่คาถาทำขี้เกลืออะไรไม่สู้มันละ
การรอครั้งสุดท้ายของฉันโอ้ย
ต่อยมันสิเพื่อนต่อยมันต่อยมัน
กูทนไม่ไหวแล้วนะโว้ยขอพลังให้ฉันหน่อยสิ
อ่ะจูให้มันหน่อยจูให้มันก็ได้
กระสุนจัก
ทำไงอ่ะปัด
รอะไรมาฮะ รับไปเสื้อโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันคือผู้ถูกเลือกนะไฟวาริพิฆาต
นะโอเค เสียงเอฟเฟกต์น้ำ
เบนซังฉันจะไม่ทิ้งมันฉันจะสู้ฉันจะจัดการมันโอ๊ย
ฉันว่านายกลับเถอะพอแล้วเถอะ
เขาแกล่งไปเจอกันไปละ
อ่ะกูไปด้วยกูไปด้วย
อะไรอีกเนี่ย
เพื่อเบนซังบังไข่
บังที่หน้านี่
โอ้ย
ลงมานะ
หุบปาก
นี่มึงไม่จบจริงๆใช่ไหมเนี่ย
นายมาแล้วสินะ
ใช่ข้ามาแล้ว
รองเท้าแกไปขี้หมาติดอยู่
อย่าพูดจาหมาหมามาสู้กันดีกว่ามา
แกน่ะเป็นคนร้าย
ร้ายอะไรวันวันวันจะนอนมึงบ้าป่ะเนี่ย
อย่าปากแข็งไปหน่อยเลย
กูขี้เกียจคุยกับมึงแล้วมาสู้กันดีกว่ามา
เดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าแตะฉัน
มา
อย่า
อะไรกวะเนี่ย มึงลงไปทำไมเนี่ย
นายคิดผิดแล้วที่เรียกฉันแบบนั้น
กูคิดผิดตั้งแต่ไม่ฆ่ามึงละ
อย่าเข้ามาไม่งั้นฉันจะเขียนชื่อนายให้ตายไปเลย
มึงฟังกูนะกูพูดตรงๆนะมึงดูตูนมากไปหรือเปล่าเอาเวลาไปเล่นสงกรานต์ซะไอ้หอย
<laughs> อยากรู้นักก็จะจัดให้เลยเฮ้ย
มึงช่วยฟังที่กูพูดบ้าง
รออีก40 วินะ
โอ้ยบักขำ40 วิแล้วของมึงอีกอาจจะเล่นอะไรก็เล่นอ่ะกูมา
พอฉันเขียนชื่อนายนายจะตายด้วยโรคหัวใจในอีก40 วิ
4 ชั่วโมงผ่านไปนี่รอจนลากงอกแล้วเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
อะไรนะทำไมเขาถึงไม่ตายอ่ะฉันก็เขียนชื่อมันลงไปแล้วนี่อ๋อฉันไม่ได้เขียนนามสกุลนี่หว่านี่ฉันทำพลาดลงไปได้ไงเนี่ยนี่ฉันทำพลาดลงไปได้
เสียเวลาจริงๆลุกขึ้นในมืดไปตายที่อื่นมึงลุกขึ้นมา
ฉันจะส่งแกลงนรกซะอีกกรวกกระสุนวิญญาณ
เล่นเหี้ย อีหยังวะ นี่กูก็ยืนรอมึงได้เนาะโอ้ยหอยเอ้ย
ว้าโอ้ย
มึงอย่าสำออยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ทีนี้จะเลิกดูอนิเมะได้หรือยัง
อะไรนะ
กูถามว่ามึงจะเลิกดูอนิเมะได้หรือยัง
ถ้าเลิกดูอนิเมะแล้วฉันจะอยู่ยังไงอ่ะโอ้ย
ฉันถามว่าจะเลิกดูอนิเมะได้หรือยัง
เลิกไม่เลิกมันก็สิทธิ์ของฉัน
อะไรวะ ฉันให้โอกาสสุดท้ายแล้วนะถ้าแกยังดูอนิเมะอีกแล้วก็ฉันจะกระทืบแก
ตอนนี้ฉันเจ็บเกินทนแล้ว ได้เวลาไทยทัน แม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลยโอ้ย
ไปหมดแล้วสมอง
โอ้
เพื่อนอย่าไปทำมันเลยอย่าไปทำมันเลยเขาแค่ชอบอนิเมะนะมันก็เป็นโลกของเขา
ฉันเป็นห่วงมันมาดูการ์ตูนมากเกินไปมันใช่โลกแห่งความจริง